ไร่ใดไหนจะสู้
ไร่ศักดิ์สยาม
อยู่ที่ตำบล
ขุนศรี
อำเภอ
ไทรน้อย
จังหวัด
นนทบุรี
ไม่มีที่ใดจะสุขใจเท่า
ไร่ศักดิ์สยาม
มาแล้ว
จะไม่ลืมเรา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
การท่องเที่ยวนะครับก่อให้เกิด การเงินหมุนเวียนไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกเองก็ตาม นี่เป็นแบบ อะไรๆรีสอร์ทเล็กๆนะครับก็ยังมีคนมามาเที่ยวกัน อืม อ่าสวยไหมครับ
สวยค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีไหมครับ
ดีค่ะ
ที่พักก็มีใช่ไหมฮะที่กินก็มี แล้วก็ได้พบปะผู้คนก็รู้สึกสบายใจ
ครบวงจร
ครบวงจรมาหลายเที่ยวเลยครับ
ค่ะสองสองสามรอบแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มาจากไหนกันอ่ะ
มาจากปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะจังหวัดเดียวกันก็เที่ยวจังหวัดเดียวกันก็ดี
มาบ่อยค่ะที่นี่ติดใจค่ะ
โอ้ บรรยากาศดี
ก็ก็ดีค่ะ
นะ
ดีนี่
เอาทางนี้หน่อยนึง
ค่ะอากาศดีค่ะ
นะ เนื้อที่เป็นร้อยๆไร่นะฮะ ก็สร้างสีสันความรู้สึกที่ดีเหมือนว่าหลุดออกมาจากบ้าน หลุดออกมาจากที่แคบๆแล้วก็สบายใจ สูดอากาศนะครับอากาศบริสุทธิ์อ่ะ ต้องบอกว่า นนทบุรีกับกรุงเทพมหานครนั้นแยกกันไม่ออก แต่ว่าในส่วนของความเป็นธรรมชาติ ยังหลงเหลืออยู่มากๆที่นนทบุรีนะครับ หลายๆอำเภอนี่ ยังเป็นสถานที่ที่น่าเข้ามา สัมผัสนะครับ และนี่เป็นหนึ่งในนั้นคืออำเภอไทรน้อย ตำบลขุนศรีที่นี่มี รีสอร์ทนะครับในไร่ศักดิ์สยาม ไร่ศักดิ์สยามนี่ มีรีสอร์ทให้ท่านได้มาพักผ่อน ไม่ไกลจากกรุงเทพ บางคนยกทัพมาจะตีกรุงเทพเนี่ยนะครับ มาถึงก็เมื่อยแล้วไม่มีพลังก็มานอนก่อนแล้วเช้าก็ไป หรืออยู่กรุงเทพจะไปต่างจังหวัดก็มาพักสักคืนอะไรเงี้ย โอ้โหแล้วที่มันโล่งนะครับมีบึงน้ำ มีเครื่องเล่นมากมายเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสพูดคุยกับคนที่มาเที่ยวเนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้มาครั้งเดียวมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมาซ้ำเพราะ ชอบบรรยากาศ นี่ ก็ก่อเกิดภาวะของความลื่นไหลทางเศรษฐกิจว่างั้นเถอะครับ ระดับชุมชนได้ระดับหนึ่ง ก็ ต้องถามนะครับน้องที่ช่วยดูแลตรงนี้อยู่ว่า อะไร มันเป็นตัวดึงดูด <laughs> ให้ พี่น้องเรานะครับเข้ามา
ค่ะสำหรับไร่ศักดิ์สยามนะคะที่นี่ของเราก็จะมีกิจกรรมให้ทุกๆท่านนะทำหลายกิจกรรมเลยค่ะซึ่งจะมีกิจกรรมที่เราได้ทำมาก็คือเป็นกิจกรรม เอ ที วี นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความ adventure ค่ะคือลูกค้าทุกท่านนะสามารถมาใช้บริการได้แล้วก็จะมีในส่วนของสวนน้ำนะคะเป็นกิจกรรมให้น้องๆหนูๆได้ปล่อยพลังแล้วก็ยังมีรถไฟเล็กแล้วก็เรือคายักค่ะ ไว้ให้ทุกๆท่านได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ที่อื่นเราเห็นเราเห็นเรือคายัก มันไม่โปร่งที่นี่โปร่งใส
ใช่ค่ะ
เป็นมิตรเหรอ
คือทางเราออกแบบให้มีความสวยงามค่ะ
อ๋อ
คือเวลาลูกค้ามานั่งหรือว่าพายเรือถ่ายรูปเงี้ยค่ะจะได้บรรยากาศแล้วก็จะได้ความสวยงามด้วยค่ะ
adventure ที่ว่าของ เอ ที วี นั่นก็คือ ลุยเลนลุยน้ำ ลุยโคลน
ใช่ค่ะด้านในก็จะเป็นฐานกิจกรรมเลยค่ะมีทั้งฐานบ่อโคลนบ่อน้ำให้ลูกค้าได้ผจญภัยแบบเต็มที่เลยค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า แล้วก็ สำคัญก็คือ เรามีรีสอร์ทรีสอร์ทริมสระ
ใช่ค่ะรีสอร์ทของเราจะอยู่ท่ามกลางของทะเลสาบค่ะบรรยากาศดีมากไม่แพ้เขาใหญ่เลยค่ะ
เนาะ
ลูกค้าก็สามารถมาพักที่รีสอร์ทของเราหรือว่ามาทำกิจกรรมภายในไร่ศักดิ์สยามได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เรียกว่าถ้านอนไร่ศักดิ์สยามหนึ่งคืนเนี่ย อายุยืนไปอีกร้อยปี <laughs> นั่งนี่อากาศดีมาก
ค่ะ <laughs> อากาศดีค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็เรานั่งนี่เย็นแล้วพอเย็นปั๊บต้นไม้มันนอนแล้วต้นอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นต้นจามจุรีค่ะ
มันนอนมันหุบใบแล้วนะ
ใช่ค่ะช่วงเย็นเขาจะหุบใบค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทีนี้เราเปิดที่เนี่ยนะกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าเป็นวันปกตินะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสอะค่ะทางเราจะเปิดอ่าสิบเอ็ดโมงค่ะจนถึงสองทุ่มนะคะถ้าเป็นวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะจะเปิดเวลาแปดโมงถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าถ้าถ้าใครมาพัก เราก็จะมีเอ่อตรงนั้นเป็นของแถมของเล่นเป็นของแถมอย่างนั้นไหม
อ๋อ ใช่ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาพักที่รีสอร์ทของเราอ่ะแต่ละเดือนเราจะมีโปรโมชั่นค่ะคือถ้าลูกค้าซื้อแพ็กเกจของห้องพักลูกค้าก็สามารถอ่าทำกิจกรรมภายในไร่ศักดิ์สยามได้ฟรีค่ะแถมไปในแพ็กเกจแล้วค่ะ
อืม อืม นะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าใครไม่พัก ก็เล่นอันนั้น
ใครไม่พักก็สามารถมา walk in เข้าอ่าเข้าเล่นได้เลยค่ะ คือสถานที่ของเราจะไม่เสียค่าเข้านะคะ เสียแค่ค่าทำกิจกรรมต่างๆเท่านั้นเองค่ะ
อ่า
ค่ะ
เนื้อที่นี่กว้างขวางมากเลยเท่าไหร่กี่ไร่
เนื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ในส่วนของไร่ศักดิ์สยามจะอยู่ที่แปดไร่ค่ะ
อ๋อ
ส่วนสนาม เอ ที วี ด้านในจะอยู่อยู่ที่เจ็ดไร่ค่ะ
อ๋อเนาะ
ค่ะ
สบายใจได้เลย
สบายใจได้ค่ะว่าพื้นที่
ครับ
กว้างขวางแล้วก็รองรับ
อ่า
อ่าลูกค้าได้มากพอสมควรค่ะ
อ่า ครับทีนี้เราก็คงเคยเห็นลูกค้าที่มาแล้วมาซ้ำมาแล้วมาซ้ำอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนมากที่ลูกค้าที่มาสามมาลูกค้าจะพูดว่าที่นี่มีกิจกรรมให้เด็กทำหลากหลายค่ะแล้วก็
อืม
อ่าบรรยากาศค่อนข้างดีค่ะส่วนมากลูกค้าจะชอบมาถ่ายรูปแล้วก็นั่งเล่นกันค่ะ
อ่าเนาะ
ค่ะ
เขาเขาสบายใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าสถานที่เราถ้าช่วงเย็นค่อนข้างสวยแล้วก็ร่มรื่นค่ะ
เออ เออเออ ไปที่ไหนเอ่อท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันไกลนะครับมาที่เนี่ยใกล้ๆ ขับรถมาแป๊บเดียว ก็ถึงแล้ว แล้วก็ไปแล้วมีความสุขไปแล้วเกิดความสบายใจกับพื้นที่นั่นก็ถือว่าเออท่านประสบความสำเร็จแล้วในการท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็ต้องบอกว่าไร่ศักดิ์สยาม มีทุกสิ่ง ไร่ศักดิ์สยามมีทุกอย่างที่ท่านต้องการบางทีท่านไม่ต้องการก็มาเสนอให้อีกเนาะ <laughs> ไม่ได้ยัดเยียดนะครับแต่ของดีๆรับไว้ แล้วถามว่ารีสอร์ทที่ที่ที่เรามีเนี่ยประมาณกี่หลังนะฮะ
ค่ะก็ศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทนะคะเราเป็นรีสอร์ทแห่งเดียวในจังหวัดนนท์นะคะที่เรามีทะเลสาบค่ะ
โอ้
ตอนนี้เรามีห้องพักประมาณเจ็ดสิบห้องค่ะมีหลายแบบด้วยนะคะ
เนาะ
ค่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมานี่เต็มเลย
เต็มค่ะเจ็ดสิบห้องเต็มเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบท่านค่ะเพราะว่าเรามีเขาดาวด้วยนะคะที่ทะเลสาบค่ะ
อ๋อ อ่า โอ้ โอ้ครับครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ เสน่ห์ เสน่ห์ของรีสอร์ทของเรา มันคืออะไรทะเลสาบ
ทะเลสาบค่ะแล้วเรามีสวนสวยนะคะแล้วก็เรามีสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะที่เป็นมุม Infinity Edge ค่ะที่ลูกค้ามาเล่นที่สระว่ายน้ำจะเป็นมุมเดียวกับทะเลสาบเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่เข้าใจคำอธิบายตรงนั้นไอ้มุมเล่นอะไรนะฮะ
อ๋อเป็น Infi- Infinity Edge หมายถึงว่าถ้าคุณลูกค้าอยู่ตรงมุมของ
อ่า
สระว่ายน้ำนะคะแล้วเราถ่ายรูปไปนะคะจะเป็นผืนเดียวกับทะเลสาบเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันจะมีจุดสวยอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอออันนี้คือจุดขายเลย
จุดขายเลยค่ะค่ะแต่เรามีสนามหญ้ากั้นนะคะไม่ตกค่ะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไม่ตกทะเลสาบนะคะเรามีสนามหญ้ากั้นอยู่ค่ะ
เออเออมีมีมีทั้งแบบ แบบเป็นบ้านหลังแล้วก็แบบเป็นรถลากใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะเราจะมีทั้งบ้านที่เป็นวิลล่าที่จะเป็นมาตรฐานสี่ดาวนะคะเราจะมีบ้านน็อกดาวน์ค่ะมีรถบ้านค่ะแล้วเราก็จะมีโซน
อืม
วี ไอ พี ค่ะสำหรับลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่าเนาะ
ค่ะ
อ่าตรงนี้เราเปิดมานานยังครับ
ประมาณห้าปีค่ะค่ะ
อืมอืม การตอบรับเป็นไง
ตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจาก
อืม
หลังจากโควิดมานะคะก็มีลูกค้าทั้งในรูปของบริษัทจำกัดนะคะหน่วยงานราชการสมาคมหรือรัฐวิสาหกิจค่ะ
อืม อืม
ที่รู้จักเรามากยิ่งขึ้นค่ะก็ มาใช้บริการแล้วก็มีการใช้ซ้ำเนื่องจากประทับใจในบรรยากาศค่ะพนักงานบริการอาหารอร่อยค่ะ
อืม อ่าอ่า
ค่ะ
ถ้าถ้าเราจองมาแล้วก็ก็มานอนนี่เอ่อเครื่องเล่นอะไรต่างๆ ภายในนี้ก็เล่นฟรี
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเดือนมกรากับกุมภานะคะ
อืม
ทุก room type เรามีโปรโมชั่นห้องพักรวมอาหารเช้า แล้วก็รวมกิจกรรมที่ไร่ศักดิ์สยามค่ะ
อืมเนาะ ก็ เป็นการบริการนะครับ ให้เขามีความสุข ให้เขาประทับใจนะครับ เขามาเขามีความสุขและเขาประทับใจกลับไปเนี่ย เราก็มีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเขามาแล้วบ่นนู่นบ่นนี่ <laughs> บ่นนั่นแอบเราก็ทุกข์ใจใช่ไหมเออเนาะ
อาจจะเครียดนอนไม่หลับ <laughs>
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรื่องดีๆมีตลอดนะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะเลือก เรื่องไหนและเข้ามาถูกที่หรือไม่ แต่รับประกันว่าเข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
อ่า
นะคะ
นะครับ
ก็เรียนเชิญนะคะ
อ่า
เราเหมาะสำหรับทั้งจัดประชุมสัมมนานะคะจัด
อ่า
outing ค่ะ team building นะคะหรือมาเป็นครอบครัวนะคะ
อ่า อืม อ่า
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
อ่านะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับเอ่อครั้งกรุ๊ปสัมมนาเราก็จะมาพักผ่อนค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีค่ะ
เอออ้าว ไอ้วางฝั่งนั้นเอาเอาเอา นี่เห็นไหมครับ มีความสุขไหมครับ <laughs> กลัวจะตกมากกว่า <laughs> นี่ ชิงช้านะฮะ ชิงช้าก็หมายความว่า คนอื่นเขาชิงความเร็วแต่ว่าชิงช้าเราชิงช้าเนาะ ดีไหมครับ ดีไหมครับ <laughs> มีคนควายให้นะ <laughs> มานะชดชอยมาเที่ยวไทรน้อยกับพี่ ที่นี้คนดีสถานที่ก็ดีงามตา ได้มา ติดใจอะมาครั้งไรสนุกอุรา วันนี้ได้มาโอวันหน้าเราจะมาอีกที แต่แต่ แต่แต่อ้าวขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ โชคดี ขอบคุณหลายๆ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง